ที่ไรหนูโดนกัดทุกทีอะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับบรรลัยการช่างนะครับ วันนี้พาเด็กๆมาพายเรือนะครับ น้ำท่วมในหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ทำพื้นที่ ก็ไม่มากนะครับ เป็นห้องเช่านะครับ บริเวณนี้นะครับ มี นั่นนะครับ
เออ
เราพาเด็กๆมาพายเรือนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้น้ำท่วมนะครับ ต้องเหมือนกัน
ชี
นี่ข้างในนู่นนะครับ เป็นห้องเช่านะครับ
พ่อพ่อถ้าถ้าเลย
ท่วมอยู่นะครับ
ถ้าเออเห็นเสาสีชมพูไหมถ้าไปนั้นอะมัน
อืม
ชมพู
เท่าเนี้ย
เนาะ อ๋อ
เพื่อน
ไปพี่สามารถทำน้ำวนได้
เป็นครั้งแรกนะครับ
มัน
ของเด็กๆนะครับสองคน
ชี
พายเรือนะครับ คือคืออยากบอกว่า ในน้ำเนี่ย <laughs> มีมีปิงด้วยนะ <laughs> ในน้ำเนี่ย
อยากพายอ่ะ
เสียวขา
ครับ มีปิงนะครับ
พ่ออยากพาย
พาย อย่าดิ้นนะเด็กๆตกนะ
ตกกับบ้าน
<laughs> เออไม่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 เล่นอย่างนั้น อ่าอะไรนะ ก็เป็นเรือของเรือพลาสติกนะครับ มันก็จะนั่นหน่อยนะครับ
เรืออะไร
มาชมบรรยากาศนะครับ นะครับ น้ำท่วม คือคือตอนนี้อ่าของวันที่สิบหกนะครับ วันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือน้ำเนี่ย จากเมื่อเช้านี่ลดลงนะครับ ลดลงอยู่ น้ำลดลงแล้วนะครับ
ปีแต่ภาพมัน
เรือเนี่ย สำหรับไปบ้านเช่านี้นะครับ คนที่อยู่ข้างใน
พ่ออย่ามาใกล้ตรงนี้หลาย
ตรงนี้อะไรอ่ะเขาถอดท่อเหรอ
ไหน อืม
เรือของใครอยากรู้จริง
เรือของตาติ่ง
หรือว่า น่าจะใช้ร่วมกัน
อืมเอามาใช้บ้านเช่าข้างในเนี่ย คอยพายเข้าออกครับ
อย่าบอกนะ เรือเป็นยังไง
เออนี่ก็เรืออีกลำนึงครับก็ใช้ได้นะครับเรือของในคนในหมู่บ้านนะครับ
นี่เลิกแล้วเท่าเอวแล้ว
อุ้ย
อืม
นี่แหละ
วัดดีวัดวัดวัด โอ้ยไม่ถึงเอว
ลึกอยู่นะครับก็เนี่ย
เหรอวะ
ประมาณสัก สี่ห้าสิบเซนได้นะครับ
เฮ้ยตายตายเฮ้ยทำไมเรือมันเอียงอ่ะ
บริเวณนี้ นั่งดีๆนั่งดีๆฮะ
พอถ้าเราตกอ่ะ
ตกก็เปียก
ตกก็เปียกสิครับ <laughs> เปียก ตกในเปียกนะครับ มันก็ไม่ลึกเท่าไหร่แต่ยืนถึงเอวได้แต่ว่าปัญหาก็คือปริงนะครับ <laughs> ปริงก็จะมารุมกัด <laughs> เดี๋ยวไปดูบ้านเช่านะครับ คือเขาแจ้งหน่วยงานราชการแล้วนะครับ
ขี่เรือไปดูบ้านเช่าได้ไหม
ว่ามี
ก็ได้
ว่ามีอัน
สอนทำน้ำวนหน่อยดิ
ทำมือแบบนี้แล้วก็ปาด กะ
นี่ได้แล้ว
กระทำปั๊มปั๊ม
นี่ต้องของพ่อนี่
เดี๋ยวเราไปดูบ้านเช่านะครับ
คุณโน้ตสอนเล่น
แล้วไม่สอนอีก
สอนทำน้ำวน
แล้วสอนอะไร วัดไหนอ่ะ
อันนั้นจะเป็นโรงสีนะครับ มันมีอ่าที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับ คลิปล่าสุดนะครับ ก็จะ มันมีเป็นถนนนะครับข้างในถนนออกไป ด้านหลังเทศบาลได้นะครับ คือรถ เล็กรถใหญ่นะครับ ไม่สามารถ ไปได้แล้วนะครับ
ตรงนี้ลึกไหม
ก็ตรงนี้ก็อยู่โอ้ลึกอยู่นะครับ
เรียนตรง
เกือบเมตรนึงได้ครับ
เท่าไหร่
เมตรนึงลึกนี่ครับในบ้านเช่าครับ ก็เป็นบางหลังนะครับที่ที่อ่าได้รับผลกระทบนะครับอ่า เนี่ย บางหลังก็ก็ไม่ไม่ไม่แน่นไม่ผลกระทบนะครับ พอได้คือปริมาณน้ำเนี่ยเริ่มลดลงแล้วนะครับ
วันนี้ฝนตกแน่เลย
เมื่อคืนฝนก็ตกซ้ำมานะครับ
หรอหรอ
เมื่อคืนฝนตก
มันจะหลับสนิทเกินไปไม่รู้ตัวอุ้ยปลาอย่าขยับ
ไม่ได้คำยับ
อ่าอ่าไม่ไกลอ่ะ
เฮ้ย
ใกล้อยู่ครับปริมาณน้ำ
อุ้ยปลาอย่า
น้ำเริ่มลดแล้วนะครับถ้าเกิดอ่าไม่ คือคือข่าวจากหนองคายว่าน้ำลดแล้วนะครับ
อยู่ดีๆมันตีนพี่
บ้านเราก็เริ่มลดลงนิดหน่อยนะครับ
อันนั้นไม่น่าใช่ตีนน่าจะเป็นทาก
โอเค เดี๋ยวเรากลับก่อนดีกว่าเนาะ
บาย